ตอนนี้ผมน่าจะอยู่ในโซนตลาดหรือยังไงของปากน้ำหลังสวนนะเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตดูบ้านเรือนตรงนี้นะครับยังคงรักษาบ้านไว้นะครับเพื่อนๆในรูปแบบแบบเดิมอยู่เลยนะครับยังดั้งเดิมอยู่เลยยังไม่ได้มีการแบบรีโนเวทให้มันดูใหม่ขึ้นเลยนะครับอย่างเงี้ยคลาสสิกมากเลยเพื่อนๆอายุคงแบบยาวนานแล้วนะแต่ละหลังอะ มันเจ๋งมากเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่ปากน้ำหลังสวนนะครับเพื่อนๆครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
ตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ปากน้ำหลังสวนนะครับและจุดที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับคือบริเวณที่เขามาตกปลากันนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณปากน้ำนะครับเพื่อนๆครับที่ชาวประมงนะครับเขานำเรือมาเข้าออกนะครับส่วนที่เพื่อนๆเห็นที่พี่เขามาตกปลากันตรงนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมจำได้นะเพื่อนๆตรงนี้นะเขาจะมาตกปลากระพงกันนะครับได้ปลากระพงกันเยอะมากนะครับณตอนนั้นเมื่อสองปีที่แล้วที่ผมเคยมานะครับ ถัดจากปากน้ำนะเพื่อนๆถ้าหมุนมาด้านนี้นะครับก็จะเป็นชายหาดหลังสวนนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้นะเพื่อนๆตรงนี้จะมีพวกร้านขายอาหารใช่ไหมดิฟร้านขายอาหารขายของกินเนี่ยมาจอดขายข้างทางอุ้ยแต่ทำไมตอนนี้ไม่มีอะไรเลยวะ
เหมือนจะไปอยู่ตรงนู้น อยู่ข้างในเห็นปะ
ฮะ
เหมือนจะไปอยู่ข้างในโซนข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามพี่เขาก่อน ตรงนี้
นักท่องเที่ยวหรือเปล่า
พี่ครับขอโทษนะครับปกติที่ผมมาเมื่อก่อนนี้มันมีร้านขายของตรงนี้เต็มเลยไหมครับ อ๋อเขาย้ายไปอยู่นู่นหมดเลยเหรอครับพี่ครับขอบคุณครับ อ๋อเขาย้ายเพื่อนๆเขาย้ายจริงๆอ่ะเพื่อนๆจะเห็นตรงตรงข้างๆเนี่ยนะข้างถนนเนี่ยนะ ตรงเนี้ยจะเป็นร้านขายของเหมือนสตรีทฟู้ดอะ เต็มเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเพื่อนๆข้างถนนตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้เขาน่าจะมีการจัดการระเบียบเพื่อนๆให้มาขายกันอยู่ในที่เดียวเลยคือตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยซื้ออาหารไปนั่งทานตรงนู้นละมั้งนี่ครับเพื่อนๆครับ ไปเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเดินชมว่าในนี้มันมีอะไรขายบ้างจริงๆเมื่อก่อนตรงนู้นนะเพื่อนๆมันมีเยอะมากเลยนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว มาชุมพรครั้งนี้นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับที่ผมไปมาแต่ละที่นะครับยกเว้นที่ปากน้ำหลังสวนเนี่ยที่เขามีการจัดระเบียบของร้านค้าใหม่แต่จริงๆผมว่าขายอยู่ตรงที่เดิมเนี่ยก็ดีเลยนะ
แต่เขาน่าจะปรับปรุงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเหมือนตรงนั้นนะเหมือนเขาจะมีการก่อสร้างอะไรอยู่เลียบหาด
อืม เออถ้าแบบย้ายกลับไปอยู่ที่เดิมได้น่าจะ work กว่า
เดี๋ยวน่าจะย้ายกลับแต่มั้งคิดว่า
อืม ของกินก็เป็นเหมือนเดิมที่ผมเคยมาแต่มันถูกจัดระเบียบ ใหม่
การระเบียบใหม่เนาะ
มันดีขึ้นเหรอดีขึ้นไหมจะไม่เหมือนที่หาดหลายๆหาดที่ผมพาเพื่อนๆไปนะราคาเนี่ยจ้ำจิ้มซื้อได้เลยอย่างร้านพี่เนี่ย อันนี้คือยำรวมนะเพื่อนๆร้อยเดียวนะแล้วก็ราคาเพื่อนๆลองดูเอาแล้วกัน ยำปลากรอบสี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเพื่อนๆดูสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็มีราคาบอกชัดเจนตรงนี้ทั้งสองฝั่งตรงนี้เพื่อนๆคือเป็นราคาที่ไม่มีบวกเพิ่มเลยแม้แต่ร้านเดียวเพื่อนๆอยากกินอะไรก็ซื้อได้เลยนะครับซื้อก่อนถามราคาทีหลังก็ได้แน่ๆไม่ต้องกลัวโดนฟันหัวแบะ ตอนนี้นะครับบรรยากาศนะครับเพื่อนๆก็ยังคงเดิมอยู่นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ชาวบ้านในละแวกนี้นะครับที่ซื้ออาหารซื้อกับข้าวแล้วก็มานั่งกินกันตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมตามข้างทางแบบนี้ครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยตรงข้ามเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยยาวไปเลยนะครับจะเป็นร้านขายอาหารร้านขายของกินนะครับ แต่ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับสอบถามเมื่อสักครู่นี้เห็นเขาบอกว่าเขาจะทำที่จอดรถหรืออะไรนี่แหละเพื่อนๆนะครับแต่ก็ยังคงความสวยงามอยู่นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าในอนาคตข้างหน้านะครับปากน้ำหลังสวนนะครับจะมีทิศทางนะครับในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบไหนนะครับจะมีการจัดสรรพื้นที่อย่างไรนะครับเดี๋ยวยังไงผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกนะครับที่ปากน้ำหลังสวนนะครับ
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
เขายังมีโซนที่แบบว่าให้เพื่อนๆมาออกกำลังกายกันนะคะแล้วก็จะมีสนามให้วิ่งออกกำลังกายกันค่ะเรียกว่าเป็นโซนกิจกรรมโซนหนึ่งได้เลยแล้วก็เป็นโซนกิจกรรมที่บรรยากาศดีมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะที่นักกีฬาตกปลานะคะก็จะมาตกปลากันเยอะมากซึ่งอย่างตัวพี่เอ็มเองก็มาที่นี่เพราะว่าชอบมาตกปลาเหมือนกันค่ะนี่นะคะบรรยากาศของปากน้ำหลังสวนยามเย็นนะคะต้องบอกว่าบรรยากาศคือดีมากๆค่ะ
เพื่อนแล้วก็ตรงนี้นะนอกจากที่โซนที่บริเวณนั่งกินที่ผมพาไปถ่ายแล้วนะก็จะมีสนามบอลสนามอะไรตรงเนี้ยในการมีกิจกรรมให้แบบกิจกรรมยามเย็นของคนหลังสวนของคนที่ปากน้ำหลังสวนแล้วก็เขาก็จะมีนี่เพื่อนๆมีโต๊ะให้อะไรอย่างเงี้ยคือรอบบริเวณตั้งแต่ตรงนี้เลยคนที่ชอบตกปลาก็จะมากองอยู่ตรงนี้กันก็คือบริเวณปากน้ำตรงนี้เพื่อนๆลองดู
ซึ่งเราก็มากองตรงนี้ด้วย
อ่า เพื่อนๆลองดูวิวตรงนี้ เพื่อนๆมองไปนะเห็นปะเห็นทิวเขาเพื่อนๆลองดูบรรยากาศบรรยากาศมันดีมากเพื่อนๆผมรู้สึกผมชอบมากนะอีกที่หนึ่งเพราะผมมาทีไรผมมาชุมพรทีไรผมจะต้องมาปากน้ำหลังสวนเพื่อนๆดูทิวเขา สลับตัดกับปากน้ำ แล้วปากน้ำที่นี่กว้างมากเพื่อนๆลองดูดิ พี่ๆเขาวางเหยื่อไว้ให้เราด้วยเนี่ย <laughs> เหยื่อฟรี
เนี่ยเหรอ
ใช่ สบายแล้ว เพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวที่ชุมพรนะครับยังไงก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับลองมาที่ปากน้ำหลังสวนนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมาหลังจากนี้นะครับฝากเพื่อนๆลองดูไอ้ตรงมุมที่ที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้ที่เขากำลังจะจัดระบบใหม่อะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางไหนแล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไปตรงนี้เลยนะแล้วไปเจอกัน
ก่อสร้างอะไรกันอยู่
อี พี หน้าเลยครับเพื่อนๆครับพรุ่งนี้ผมจะขยับไปอีกอำเภอหนึ่งนะครับค่อยๆไปทีละอำเภอค่อยๆไปทีละอำเภอจนทั่วภาคใต้ครับยังไงฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับผมบ๊ายบาย
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake